จูบเลย จูบครั้งที่หนึ่งเราไปชมจูบครั้งที่สองค่ะ จูบครั้งที่สอง น้องน่า รัก Kiss again โอ้ ขอบคุณค่ะ และทีนี้เด็กๆจะได้เห็นโลมาที่ชื่อว่าน้องปิ๊กใกล้ๆแล้ว นี่ชมตรงนี้เลยนะคะ ลีลาของโลมาค่ะจะเป็นอย่างไร โอเค Welcome ไทยซูเปอร์โมเดล มาดามปิ๊ก Come on Josh เด็กๆเห็นชัดไหมลูกดูปากสิมีฟันด้วยมีลิ้นด้วยเออคุยหน้าดูเลยสวัสดีเด็กๆกม ห้า สวัสดีน้องๆจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิบสองเขาชื่อปิ๊กนะ เออนี่ฮาว everybody from China yes นี่ฮาว เจ๊เจ๊เนาะเอ้ยดูตาเด็กๆดูตาลงมาดิเห็นตาไหมตาแป๋วเลยเนาะเออ อ้ำอ้ำไปก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่นะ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 เงอ เสียดายน้องคนเมื่อสักครู่ไม่ได้กอดโลมาเลยเสียดายจังเลยเนาะไม่งั้นได้กอดโลมาไปละ มาดูค่ะไม่ได้กอดไม่เป็นไรมาดูใกล้ๆแอคต่อไปเด็กๆฟังเพลงนี้ค่ะฟังเพลงนี้ ปรบมือตามจังหวะค่ะ น้องปิ๊กจะควงห่วงตามจังหวะมือของน้องๆอ้าวปรบมือ นั่นแหละค่ะ ดังๆเออ เจ้า เออ อ่าฮะ เจ้า เยี่ยมเลย เออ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 เก่งมากเลยเก่งทุกคนเลยนะคะเป็นผู้กำกับการแสดงได้ด้วยดูน้องปิ๊กดินิ่งมากเลยอ้าวสวัสดีค่ะน้องปิ๊กไปก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ อุ้ย เด็กๆทายสิคะว่าโลมาที่ชื่อน้องปิ๊กหนักเท่าไหร่เออ เอามีสองช้อยใครว่ากว่าร้อยกิโลยกมือ ใครว่าน้องปิ๊กหนักกว่าร้อยโล อ่าใครว่าไม่ถึงร้อยโล คำตอบแรกถูกต้องนะคะร้อยกว่ากิโลกรัมสำหรับน้ำหนักของน้องปิ๊กนะจ๊ะอ่าทีนี้มาดูซิว่าน้องปิ๊กนะคะจะนอนนะนอนยังไงนะ ง่วงนอนจังเลย น้องปิ๊กง่วงนอนจังเลย นอนยังไงนะ นอนยังไงดีคะ นอนให้หลับไหม โอเค Take a nap darling one two and <laughs> นอนค่ะนอนแล้วหลับได้ไหมคะ นอนอย่างนี้หลับได้เนาะ อุ้ย อุ้ยหลับแล้วกรนด้วยอ่าฮะ ไม่อยากตื่นเลย อีกที ร้อยกว่ากิโลกรัมนะจ๊ะร้อยกว่ากิโลกรัมทำกันได้เนาะตัวใหญ่เลยอะฟันก็เยอะเชียดูพุงดิมีเพศมีทวารมีเต้านมด้วย อิ่มอร่อยไปก่อนนะจ๊ะ